ครับสวัสดีครับ เพื่อน ทางช่อง YouTube ทั้ง ยี่สิบเจ็ด กลุ่ม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กลุ่มพี่น้อง วันนี้ผม ครับพอดีแวะ จากแยกนะครับไทยพาณิชย์มาไปบ้าน น้องมังพี่น้องไปบ้านโคตรคนขัวก่อนสิครับบ้านกระย่อมพี่น้องพอดี แวะมา เห็นร้านเพิ่นพี่น้อง ร้านเพิ่น เขียนว่าร้าน น้องเนมครับการค้าครับทุกอย่างยี่สิบบาทพี่น้องยินดีต้อนรับ นะครับ ร้านน้องเนม ยินดีต้อนรับพี่น้อง ยินดีต้อนรับนะทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ ครับไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างยี่สิบบาทพี่น้องบางทีก็ธรรมดานะครับ สมควรราคาที่ว่าโอ้ กระซ่าต้นบักเง่ก็ยี่สิบบาทบอกครับพี่น้องบอกครับถูกอยู่ครับ เป็นร้านที่ มันเพิ่งเปิดไหมพี่น้องผมหัวก็ได้เขามาใส่บริการนะครับ ได้มาใส่บริการอยู่นี่ ก็ประมาณ สองเดือนพี่น้องสองเดือน เป็นอย่างผมจะมาใส่ นี่นะครับพี่น้อง สถานที่จอดรถนี่ง่าย บ่แออัดพี่น้องบ่แออัด มากับมาง่ายพี่น้องมาจากแยกไทยพาณิชย์สุวรรณภูมิพี่น้อง มาจากตลาดตรงมานะครับสามารถจากบ้าน ไปสนามบ้าน ผู้นังวาครับพี่น้องแลนมากครับ หัวมาไฟแดงพี่น้องมาง่ายมาจาก ทางด้าน บิ๊กซีครับพี่น้องมาครับเลี้ยวซ้ายมาครับมาง่ายรถ จอดง่ายพี่น้อง บ่แออัดตรงไปนี่ก็คือบ้านน้องตอบ้าน ไอ้น้องมังบ้านน้องตอพี่น้องหัวลิงนะครับไปพี่น้อง ของทุกอย่างผมมาโอเคพี่น้องโอเคร้านเปิดไหม เจ้าของใจดีพี่น้อง ใจดีเป็นมีของ เบ็ดเตล็ดนะครับเขียนว่าทุกอย่างยี่สิบบาทพี่น้อง ทุกอย่างยี่สิบบาททุกอย่างยี่สิบบาททุกอย่างก็มีต้นทุนพี่น้องแต่ว่าดูแล้วราคานะครับ โอเคพี่น้องโอเคครับราคาโอเคนะครับ ร้านน้องเนมนะครับการค้าพี่น้อง ร้านน้องเนมการค้าพี่น้องทุกอย่างยี่สิบบาทเขียนไว้พี่น้อง ของดีเปิดไม่สะอาดนะครับมองจอดรถที่กว้างขวางดีพี่น้องบ่แย่กันบ่แย่กันพี่น้องบ่แย่กันครับ ของเพิ่นนี่ มันก็มีหลายอยู่ครับ ครับมีหลาย มีทุกแนวทุกอย่างบ่ว่าจะเป็น ตะกร้ากระตาต่างๆพี่น้อง แนวใส่ หยังก็ได้พี่น้อง มีเหมือนนะครับน่าจะเป็นยี่สิบบาทนะครับนะครับทุกอ ยางว่ายี่สิบบาทนะครับของ อันง่ายๆก็ธรรมดาพี่น้องเป็นเรื่องปกติ เป็นมีของใส่ในครัวเรือนของเบ็ดเตล็ดต่างๆหลาย น้องพี่น้องอยากได้ถังไปใส่น้ำใส่ข้าวสารก็ได้พี่น้องใส่เสื้อผ้ากันครับได้หมดคุณเนี่ยพี่น้อง เป็นมี หลายอย่างเป็นมี ครับขออนุญาตครับเป็นเวลาเพิ่นแป๊บหนึ่ง นะครับ นะครับ ต่างๆเก้าอี้บ่พี่น้องเก้าอี้ตัวน้อยตัวใหญ่ในห้องน้ำนอกห้องน้ำมีหมดพี่น้องสำหรับคนที่ ไปยากลุกยากนะครับ เด็กน้อยก็มีครับ มีแนว ต่างๆนะครับ เก้าอี้แล้วก็นั่งพิงนั่งเรียนนอนรับไปเรื่อยก็ได้พี่น้องอ่าพักผ่อนมีของ นะครับขออนุญาตครับนี่ ครับมีถ้วยชามมีต่างๆพี่น้อง ผมก็มาซื้อไปแล้วล่ะครับชุดหนึ่งพี่น้อง ปรากฏว่าใช้กันกับข้าวกินเสียบเสียบพี่น้อง <laughs> นะครับนี่มีโถต่อต่างๆพี่น้องมีหลายครับของเพิ่นมาใหม่นะครับ นะครับมาใหม่ร้านตั้งอยู่ ไอ้เลยไทยพาณิชย์มาพี่น้องมาบ้านหนองมังนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายมือพี่น้องอ่า เพิ่นมีทุกอย่างคนนี้มีหมดนะครับที่นอน เด็กน้อยที่นอนลูกๆหลานๆครับของใส่เบ็ดเตล็ดพี่น้องของใช้เบ็ดเตล็ดในครัวเรือนนะครับพี่น้อง มีนะครับมีหอด มีทุกแนวครับ มีหอดเขาเอิ้นว่าบัวนะครับนี่ครับ บัวฉีดน้ำบัวหดผักพี่น้อง นะครับร้านน้องเนมการค้าพี่น้อง แยกไทยพาณิชย์ตรงมาจากตลาดตรงมาครับประมาณไม่ ผมว่าคิดว่าน่าจะไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะครับอยู่ประมาณนี้ครับตรงมาครับอยู่ซ้ายมือพี่น้องหาง่ายเห็นง่าย ร้านตั้งอยู่กลางเดินข้างทางพี่น้อง นะครับเพิ่นก็เปิดร้านใหม่นี่ กะ ของ นะครับของเพิ่นนี่ไม่ไม่อยู่ครับไม่ ไม่ของไม่ครับของมาไม่มีแต่ของไม่ไม่พี่น้อง อ่าเพิ่นเปิดได้จักมือผมบ่ทันได้ถามเพิ่นพี่น้อง เป็นกระติกน้ำเป็นต่างๆก็มีหมดนะครับเกี่ยวกับของใช้ในครัวเรือนพี่น้อง ของใช้ในครัวเรือนนะครับ เพราะว่าผมมึงแล้วนี่ ผมเหลียวหาก็มีเกือบคุณเนี่ยคุณเนี่ยพี่น้องมีหอดพรมนะครับตัวนะครับพรมเสียเท่าเสียตีนก็ตามยาพี่น้องมีหมด มีหอดเนี่ยใส่กบพี่น้อง ดู นะครับ มีหอดเนี่ยใส่กบมี ไอ้หลายๆอย่างพี่น้อง อ่านะครับนี่คือ ร้านน้องเนมการค้าพี่น้องอ่า ตั้งอยู่ ไปเลยแยกไทยพาณิชย์นะครับไทยพาณิชย์ในสุวรรณภูมิมีที่เดียวมีม่องเดียวนะพี่น้อง เออมาจากตลาดสด แล่นตรงมาเลยพี่น้องแต่ว่าหันพวกไฟแดงเบรกซะก่อน จะพอมานะครับไฟเขียวจังหม่ำมาพี่น้อง ครับนี่คือ ร้านนะครับร้านเพื่อนนี่ พี่น้อง ทุกอย่างมีเหมือนที่อื่น แต่ที่นี่ ครับมีหมองจอดรถกว้างขวางพี่น้องมาง่าย เห็นง่าย ครับแดนมานะครับจาก ไทยอยากได้พาณิชย์พี่น้องเห็นเลย แดนมาได้เห็นนะครับ มาเห็นไปบ้านเพื่อนเอื่นมาเห็นไปบ้านน้องมังนะน้องครับน้องมังน้องตอดอนกอหูลิงน้องไม้เมกครับพี่น้อง ร้าน น้องเนมการค้าพี่น้องทุกอย่างยี่สิบบาทครับ ขอบคุณเจ้าของร้านเพิ่นที่อนุญาตให้ผมได้ถ่ายคลิปนะครับขอบคุณทั้งยี่สิบเจ็ดกลุ่ม พี่น้อง ที่เข้ามาติดตามขอบคุณผู้ที่กำลังเข้ามาร่วม ในกลุ่มของผมนะครับ ผมคิดว่าสามสี่มื้อเนี่ยผม คิดว่าสมาชิกในกลุ่มของผมน่าจะถึง หนึ่งพัน คนครับน่าจะถึง หนึ่งพัน คนในสามสี่มื้อนี่พี่น้องขอบคุณนะครับ กลุ่มผมตั้งกันมานี่ สามารถตรวจสอบคนดูแลกลุ่มได้ครับ เออนะครับผมนายสมชายหลักสนามครับ ตรวจสอบประวัติผมได้ว่าผู้ดูแลกลุ่ม ผู้อนุมัติกลุ่มนี่นะครับ ประวัติ เสียบ่ครับมีประวัติไม่ดีบ่ครับตรวจสอบผมได้ครับผมนี่พูดจริงทำจริงพี่น้อง นะครับพูดจริงทำจริง นะครับตอนนี้ประวัติผมคิดว่าปกติดีพี่น้องอ้าว ขอบคุณแล้วขอบคุณทั้งยี่สิบเจ็ดกลุ่มครับขอบคุณนะครับกลุ่มไม่คือกลุ่มของผมพี่น้องครับ กลุ่มสมชายหลักสนามพี่น้องขอบคุณและขอบคุณ สวัสดีครับผม